ฟดดี้ฉันเป็นเลสเบี้ยนนะ ฮะ เฟดดี้ฉันก็เป็นเลสเบี้ยนเหมือนกัน แล้วในนี้มันมีใครในวิซาเพกที่ชอบผู้ชายบ้างไหมเนี่ยมึงอย่าถามอย่างนั้นสิเฟดดี้ เดี๋ยวมีคนสารภาพความจริงขึ้นมาหรอก นี่คือตาของล็อกซี่งั้นเหรอ โอ้โห น่ารักเชียวนะเฟดดี้ ตามันก็ยิ่งสวยๆอยู่ ตอนเด็กที่เห็น animatronic เชี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลย ตอนตัวที่เห็นแบบเออไอเชี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เออ กูไม่เปิดให้พวกมึงเห็นหรอกเดี๋ยวโดน YouTube แดก หนังสือที่ดี นิยายที่ดีสามารถเปลี่ยนคนได้ แต่ถ้าเป็น Silver Eye นี่กูว่าน่าจะผลิตฆาตกรนะ คือสภาพนี้น่ะสงสารคนที่เป็นภารโรงให้กับที่นี่เลยว่ะ แบบว่าแม่งคงจะเละทุกคืนอ่ะ แล้วคงจะประมาณนี้ด้วย พูดถึงผู้ชายที่ยิ้มได้สวย เออ อันนี้ก็ก็ยิ้มสวยแต่เออมันมันเป็นศพอะบ้าน่ะนี่มันไมเคิลธาตุไฟใน Star Rail น่าจะเป็นสายทำลายล้างแน่ๆเลย และนี่คือวิธีการเอาชนะ Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะฮะ เอาไอ้เก้าอี้เนี่ยมาล็อกประตูไว้เออแม่เข้าไม่ได้แน่นอน ได้โปรดอย่าบะลังโป้งโป้งโป้งเป้งเป้งกับหุ่นยนต์พวกนี้ด้วย มันมันมันแปลว่าอะไรนะ อ๋อ น่าจะหมายถึงห้ามทุบห้ามทุบไอหุ่นพวกนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันพัง ฉันรอทุกๆคืนเพื่อ เออเออเออรอรออะไรวะ แบบว่าคือมึงเป็นหุ่นผีแต่ว่ามึงมึงน่าจะลืมเป้าหมายแล้วอะไรเงี้ย Purple Guy ในเกม Purple Guy ใน fan art Purple Guy ใน Netflix โอ้โห ม่วงขนาดนี้ อันนี้น่าจะมีพลังมากกว่าไอ้สองอันบนด้วยซ้ำนะเผลอๆอ่ะงี้เฟดดี้ นายเปลี่ยนจากหมีเป็นหมาป่าเดียวดายไหมมันดูเบียวๆหน่อยแต่อย่างน้อยนายก็พึ่งพาตัวเองได้นะ ไม่รู้สิห้าคืนเฟดดี้ในเฟดดี้อันนี้คือน่าจะใช้ เอ ไอ gen แน่ๆเลยแต่สภาพเนี่ย เอ้ยแต่แม่งดูน่ากลัวแบบเอาเกกอรี่นายกำลังทำอะไรน่ะ นี่กำลังเล่นกาชาไลฟ์อยู่เหรอไอกระแสกาชาไลฟ์นี่มันยังอยู่อีกแล้วเนี่ย อันนี้คือเบื่อจากการเป็นหมีไปเป็นเม่นแทนแล้วใช่ไหมอันนี้ Five Nights at Freddy's เรื่องเล่าจากพิซซ่าเพก ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยกูรู้เลยในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีหัวอยู่ในโถส้วมแน่นอน และนี่คือสีหน้าของวิลเลียมอัฟตันหลังจากที่รู้ว่าหุ่นยนต์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแม่งฆ่าเด็กแล้วก็ฆ่าลูกของเขาด้วย <gasps> อ่านี่เฟดดี้เดอะล็อกหรืออะอะไรวะเนี่ยนี่ก็หาเชื่อมโยงไปเรื่อยอ่ะมันก็ก็คือเขาก็ยืนเรียงไงก็จริงมันก็มันก็ไม่ใช่หุ่น animatronic แต่ว่าอะไรของพวกมึงเนี่ยบ้าจริงๆแล้ววิลเลียมใน Five Nights at Freddy's เขาคือเซนเซจากปูอาคาบเหรอ นะกูชนะไอคนที่พูดประโยคนี้เนี่ยไม่รอดทุกคนอ่ะนี่คือสภาพของทอยชิก้าที่กำลังหนีเมื่อรู้ว่าผมกำลังเป็นยามกะดึกในคืนนี้แล้วจะหนีทำไมอ่ะผมผมก็ไม่อะไรหรอกแล้วแล้วจะหนีทำไมประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะฮะนั่นก็มีหนึ่งในอ่า Five Nights at Freddy's Fazbear Fright นะฮะ Into the Pit นะครับผมมันเป็นประวัติศาสตร์ของอ่าสหรัฐได้ยังไงกูก็ไม่รู้ไม่งั้นก็มีเด็กเปรตไปวางไว้นะฮะ